I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีค่ะ มาเจอกับมาเฟื่องแล้วนะคะ จากคูโบต้าสรรค์วิทยุสองพันเก้า สุพรรณบุรี วันนี้เฟื่องจะมาพูดถึงเรื่องการขั้นตอนการเออเช่าซื้อรถแทรกเตอร์กับทางร้าน คือเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามีลูกค้าหลายท่าน สอบถามมาเยอะมากเลยว่าถ้าสนใจเนี่ยต้องทำยังไง ต้องยื่นเอกสารยังไง ผมต้องเริ่มต้นยังไง วันนี้เฟื่องก็เลยจะมาบอกรายละเอียดคร่าวๆในการเช่าซื้อรถ ซึ่งก่อนหน้านี้เฟื่องเคยทำคลิปลงไปแล้วคลิปหนึ่ง แต่อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เริ่มต้นจากเออขั้นแรกเลยคือลูกค้าจะต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าอยากจะได้รถรุ่นไหน ลูกค้าต้องเอาไปรถไปใช้งานด้านไหน ซึ่งถ้าลูกค้ายังแบบยังลังเลอยู่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะต้องใช้รถรุ่นไหนเนี่ย ลูกค้าสามารถปรึกษากับพนักงานขายของทางร้านได้เลย และพนักงานขายทางร้านเนี่ยก็จะแนะนำว่าลูกค้าใช้งานนานนะ ต้องใช้รถรุ่นนี้ ลงไร่ต้องใช้รถรุ่นนี้นะ อันนี้สามารถปรึกษากับพนักงานขายได้เลย พนักงานขายของทางร้านเราก็จะให้คำปรึกษาให้กับลูกค้าได้อย่างแน่นอน ค่ะ และเมื่อเราได้รถรุ่นที่เราสนใจรุ่นที่เราจะต้องการเช่าซื้อแล้วเนี่ย ก็มาถึงขั้นตอนการปรึกษาเรื่องค่างวด ค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สองนะคะ นั่นก็คือ <coughs> นั่นก็คือค่ะ และขั้นตอนที่สองนะคะ นั่นก็คือการคำนวณค่างวด ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนชำระได้ทั้งหมด สาม แบบนั่นก็คือรายเดือน รายหกเดือน หรือว่ารายปี ลูกค้าสะดวกแบบไหน ลูกค้าสามารถแจ้งเซลล์ได้เลย ซึ่งถ้าเป็นแบบรายเดือนเนี่ยก็คือผ่อนแบบแท็กเออผ่อนแบบรถยนต์ทั่วไปเลย หรือว่าเป็นรายหกเดือน ก็คือหนึ่งปีเนี่ยจะมีงวดใหญ่ด้วยกันสองงวด และที่เหลือก็จะเป็นงวดย่อย หรือว่าถ้าจะเป็นรายปีก็คือปีหนึ่งก็จ่ายงวดใหญ่แค่งวดเดียว แล้วก็จ่ายงวดย่อยอีกสิบเอ็ดงวด จ่ายแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนปิดค้างงวดนะคะ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่สามคือการยื่นเอกสาร ขั้นตอนนี้ทุกคนจะต้องสงสัยว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการยื่นประเมิน เฟื่องบอกเลยว่าใช้นิดเดียว ใช้เอกสารแค่ สี่ห้า แผ่นแค่นั้นเองก็ยื่นประเมินได้แล้ว นั่นก็คือทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของคนซื้อและก็คนค้ำ แค่นี้เองสามารถยื่นประเมินได้แล้ว เราสามารถเช็คเครดิตของเราได้เลยว่าเราสามารถผ่อนได้ไหม เราสามารถซื้อรถคันนี้ได้ไหม แล้วก็จะมีคำถามต่อมาอีกว่า คนซื้อมีคุณสมบัติยังไง คนค้ำมีคุณสมบัติยังไง เฟื่องบอกเลยว่า คนซื้อเนี่ยง่ายๆเลยก็คืออายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไป ถ้าเป็นเออเกษตรกรก็มีทะเบียนเกษตร มีบิลขายผลผลิต หรือว่าพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือมีรายได้ที่สามารถผ่อนชำระ เออรถแทรกเตอร์คันนี้ได้สบายแค่นั้นเอง ส่วนคนค้ำเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องแบบผมไม่มีคนค้ำเลย ผมหาคนค้ำยากเลย ผมอยากจะออกรถแบบไม่ต้องใช้คนค้ำ ผมจะต้องทำยังไงดี ซึ่งบอกก่อนว่าออกรถไม่ต้องใช้คนค้ำก็ได้เหมือนกัน แต่ดาวน์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อันนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำ แต่ถ้า เรามีงบประมาณจำกัดต้องบอกก่อนว่าคนค้ำเนี่ยเป็นปัญหาที่ง่ายนิดเดียว คือสามารถใช้คนในครอบครัวค้ำได้ เป็นเราซื้อและแฟนค้ำ อันนี้ก็สามารถทำได้ แค่นี้เอง ในเบื้องต้นในการขอเอกสารนะคะ ก็คือจะอันนี้คือรวมๆเลยก็คือจะใช้เป็นทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของคนซื้อและก็คนค้ำเฟื่องก็จะยื่นประเมินให้ค่ะและหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยส่งเอกสารให้กับทางเซลล์แล้ว ทางเซลล์ก็จะส่งเอกสารต่อไปให้กับทาง leasing หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทาง leasing เนี่ยติดต่อไปว่า คุณพี่ครับผมขอเข้าประเมินหน้างานหน่อย คุณพี่สะดวกวันไหน ซึ่งในขั้นตอนนี้ลูกค้าสามารถแจ้งกับทาง leasing ได้เลยว่า ผมสะดวกวันนี้คุณเข้ามาเออคุณเข้ามาประเมินผมได้เลยในวันนี้หรือว่า คือสามารถแจ้งได้เลยว่าสะดวกวันไหน leasing ก็จะเข้าพบกับลูกค้าวันนั้น หลังจากที่ leasing เข้าพบแล้วเนี่ยผลมันก็จะมาเด้งที่เฟื่อง ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ระยะเวลาก็จะขึ้นอยู่กับทาง leasing อีกว่า เขาจะใช้เวลาระยะเวลาในการตรวจสอบเอกสารกี่วัน ซึ่ง โดยประมาณแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม วันถึง ห้า วันทำการ หลังจากตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะเด้งเออผลมาให้เฟื่องแล้ว ถ้าผลอนุมัติลูกค้าสามารถแจ้งเฟื่องได้เลยว่า อยากรับรถวันไหน วันนี้เลยหรือว่าขอรอเลิกอีกสักพักหนึ่งก็สามารถแจ้งได้ ทางร้านก็จะ ส่งรถให้กับทางลูกค้า ซึ่งบอกก่อนว่าฟรีค่ะและอันนี้ก็คือ ภาพรวมในการยื่นประเมินหรือว่ายื่นเอกสารให้กับทางร้านของเรานะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจสามารถเข้ามาพูดคุยกับทางเซลล์ได้เลยในร้านเนาะหรือว่าจะโทรมาก็ได้ปรึกษาหน่อยว่าผมต้องการจะยื่นประเมินเนี่ยผมผมดูคลิปแล้วผมไม่เข้าใจ ผมขอสอบถามหน่อยเนาะว่าต้องทำยังไงบ้างเฟื่องมีโปรโมชั่นมาแนะนำทุกคนบอกเลยว่าโปรเดือนนี้เด็ดมากๆมีอะไรบ้างไปดูกันเลย สำหรับโปรโมชั่นเดือนกระดักกระแดกกระดกกระดักกระดิกกระดก
One hour later.
สำหรับโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคม บอกเลยว่าไม่เคยเจอโปรแบบนี้มาก่อน หลักๆเลยนะ อันนี้เราจะพูดรวมๆเพราะว่าเดี๋ยวกลัวลูกค้าหัวใจวายกับโปรโมชั่นเดือนนี้ ซื้อรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีคือปีหน้า หาได้ที่ไหนมันหาไม่ได้แล้ว และแถมนะคะสำหรับลูกค้าที่ดาวน์รถสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรับเงินดาวน์เพิ่มเติมไปอีก หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจที่จะออกรถกับทางคูโบต้าภายในเดือนนี้ รับไปเลยเงินโอนเข้าบัญชี อีก สองพัน บาท แล้วก็บัตรน้ำมัน สามพัน บาท เห็นไหมมีแต่คุ้มกับคุ้มกับการซื้อรถเดือนนี้ส่วนลดดอกเบี้ยนะคะ สูงสุดถึง สอง บาทไปเลย และยังซื้อรถพร้อมกับอุปกรณ์ฟรีอีก สาม ชิ้น ซื้อรถโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำและยังจดทะเบียนให้กับลูกค้าฟรีอีก หนึ่ง ปีมีประกันรถให้ด้วย บอกเลยว่าออกรถเดือนเนี้ยแค่แบบว่าใช้รถฟรีถึงปีหน้าเนี่ยก็คือคุ้มสุดๆไปแล้ว แถมยังมีของแถมอีกมากมายก่ายกองที่พูดไม่หวัดไม่ไหวกลัวลูกค้าหัวใจวายและลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถกับทางคูโบต้าสรรค์วิทยุสองพันเก้า สุพรรณบุรี สามารถติดต่อเฟื่องมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า เจ็ด สี่ สี่ สาม สาม หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยทักทายได้ที่คูโบต้าสรรค์วิทยุสองพันเก้า สุพรรณบุรี อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บ๊ายบาย